GBC ไทยกัมพูชาเนี่ยเห็นพ้อง 4 ประเด็นนะครับทำ Action Plan หรือแผนปฏิบัติการถอนอาวุธหนักซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือกอบกู้วัตถุระเบิดร่วมกันนะครับเสร็จแล้วก็จะมีแผนในการปราบสแกมเมอร์ซึ่งอันนั้นน่าจะยากสุดอันนั้นจะวุ่นวายสุด นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่ซึ่งชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามา ซึ่งก็คือพื้นที่บริเวณ 2 หมู่บ้านที่อยู่ในข่าว เอาจริงๆเนี่ยแผนปฏิบัติการมันน่าสนใจในส่วนของหนองจานและหนองหญ้าแก้ว เพราะว่าจะมีการสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์นะฮะหลักเขตที่ 42 ถึง 47 ช่วงหนองจานและหนองหญ้าแก้ว ซึ่งปูทางไปสู่การที่กัมพูชาและไทยจะร่วมกันวางหมุดชั่วคราว ในพื้นที่ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงเวลาจะได้สร้างรั้วได้ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าซึ่งมีนัยยะสำคัญมากๆ Action Plan ซึ่งจะมีการร่างกันแล้วก็จะลงนามในแบบที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะร่วมเป็นสักขีพยานเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนั่นก็คือวันเสาร์เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันเอง ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นแผนสันติภาพนะฮะไม่ได้เป็น peace agreement มันเป็นการทำข้อตกลงซึ่งจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้กลับมาดีเช่นเคย เขาจะใช้คำว่าลงนามในข้อตกลงความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาซึ่งเราเข้าใจได้ก็คือเป็นการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้มันกลับมาดีเหมือนก่อนที่จะ มีการปะทะกันในรอบนี้ ซึ่งมาในทิศทางซึ่งเหมาะสมแล้วจะได้ไม่ต้องมีการใช้กำลังกันนะครับแต่ว่าสรุปประเด็นทั้ง 4 ข้อนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างอีกครั้งนะฮะนอกเหนือจากเรื่องที่จะมีการลงไปทำหมุดชั่วคราว ให้ดูว่าเส้นควบคุมที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะมีการสถาปนากองกำลังเฉพาะกิจร่วมนะฮะซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น Joint Task Force Joint Task Force เนี่ยน่าตื่นเต้นว่าถ้ามีตำรวจกัมพูชาและไทยร่วมมือกันในการปราบ Scam Center ต่างๆ ภายใน 2 สัปดาห์ก็จะเริ่มกวาดล้างผู้ซึ่งเกี่ยวข้องกับขบวนการ Cyber Scam ต่อไป แล้วถ้านี้เอาจริงเนี่ยนะฮะมันแก้ไขปัญหาได้ ทั้งหมดนี้ที่คุยกัน 4 ข้อเนี่ยใน GBC ซึ่งมีความคืบหน้าอย่างที่ผมเน้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย มันจะ work หรือไม่ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับว่ากัมพูชารักษาสัจจะที่จะปฏิบัติตามด้วยหรือเปล่า ถอนอาวุธหนักกอบกู้ทุ่นระเบิด ปราบ scam center ซึ่งอันนี้น่าจะยากสุด เพราะว่ามันคือท่อน้ำเลี้ยงของรัฐบาลเขาเอง เสร็จแล้วอันที่ 4 ซึ่งไม่ง่าย และนั่นก็คือหาหมุดชั่วคราว ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างรั้ว แล้วก็ขยับพลเมืองชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ ซึ่งเขารุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยไปวันละหลายปีแล้วนะฮะแต่ผมคิดว่าวาระที่3เนี่ยเกี่ยวกับการปราบ scam center เนี่ยหากทำได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว เราจะได้เห็นสากลโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรหรือประเทศในอาเซียนพวกนี้ซึ่งเดือดร้อนกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเกาหลีใต้ด้วย ซึ่งต้องการนำเสนอวาระนี้นะฮะในการประชุมเอเปกรอบนี้เรื่อง scam center นี่คือทั้งอเมริกาและเกาหลีใต้เขาพร้อมชูขึ้นมานะครับถ้าไม่ใช่อย่างเป็นทางการก็ on the side เพื่อกดดัน แล้วผมคิดว่ามันไม่ผ่านอาเซียนนี่แหละอาเซียนนี่แหละจะร่วมกันประณามฮุนมาเน็ตที่ปล่อยให้มี scam center อยู่สิงสถิตในกัมพูชาได้ คุณอย่าคิดนะฮะว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเขาจะยอมให้กัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งกบดานของผู้ก่อการร้าย ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะสถานะของสแกมเมอร์เนี่ยไม่ต่างจากอัลเคดาคือความชั่วร้ายในแบบที่ต้องถูกทำลายทิ้งเนี่ยไม่ต่างจาก ISIS หรืออัลเคดาคือหมายความว่าคุณสถาปนาตนเองมาเป็นผู้ก่อการร้ายที่ทำลายชีวิตของพลเมืองในทุกๆประเทศ เพราะฉะนั้นถ้ามี scam center อยู่ที่ไหน ผมคิดว่า fair game ผมยังจำได้ใน Mission Enduring Freedom นะฮะของยุค George W. Bush เนี่ยเขาเข้าไปเพื่อที่จะล้างบางเครือข่ายของบินลาเดนซึ่งเขาทำไม่สำเร็จแต่เขาโค่นรัฐบาลตาลิบาน เพราะตาลิบานให้ที่พักพิงสำหรับอัลเคดาและบินลาเดนในช่วงแรก ในช่วงซึ่งมีเหตุการณ์ 9/11 ณ เวลานี้สถานะของ scammer town ต่างๆเนี่ยเปรียบเสมือนแหล่งกบดานการก่อการร้าย ในแบบที่ฝ่ายความมั่นคงในหลายประเทศเนี่ยเขาไม่ไว้หน้าละเขาพร้อมเข้ามานะเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่กัมพูชาจะตระหนักสักทีว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่เขาได้หมักหมมมาเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยปละละเลย แล้วก็ทำมาหากินกับสิ่งที่เชื่อว่าไม่กระทบกับประเทศอื่น หรือจับไม่ได้ คือเป็นที่ทราบกันดีว่าขบวนการสแกมเมอร์เป็นภัยคุกคามสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่เกิดทุกแห่งหนทุกชาติพันธุ์ คุณล่อลวงแรงงานทาสมาจากตั้งแต่เอธิโอเปียยัน South Korea ยันไทยแลนด์คนไทยยังมีอยู่เลยที่นั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นภัยคุกคามระดับอินเตอร์กัมพูชาได้ทำให้ตนเองจากการที่เป็น pariah state ในอาเซียน กลายมาเป็น international pariah อย่างสมบูรณ์ จนคนไม่กล้าไปเที่ยว คือไปดูนครวัดกับไปดู Killing Field มันไม่คุ้มไงก็ประชาชนทุกคนได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศในภูมิภาคอาเซียนและก็ประเทศอื่นๆ ดังนั้นแผนปฏิบัติการร่วมกันในรอบนี้จึงสำคัญยิ่งนะครับในการจัดการกับเครือข่าย cyber scam เพราะฉะนั้นในข้อที่3เนี่ยการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ cyber scam เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นครั้งแรกจากกัมพูชา การร่วมมือครั้งแรกจากกัมพูชาในเรื่องนี้แสดงว่าฮุนเซนสั่งมาให้ร่วมมือแล้ว แสดงว่าฮุนเซนสั่งมาว่าพร้อมปฏิบัติการร่วมมือ ซึ่งถ้าสั่งมาเป็นเช่นนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการกู้ทุ่นระเบิด หรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่มีการขนคนมายั่วยุเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่พยายามที่จะปกป้องผู้ซึ่งถือเอกสารสิทธิ์ในฝั่งไทยเนี่ยภารกิจต่างๆเหล่านั้นอาจจะไม่เกิดได้ซ้ำไปถ้าฮุนเซนเนี่ยคุยรู้เรื่องตั้งแต่แรก กลายเป็นว่าต้องให้ทรัมป์มากดดันถึงจะยอมคุยรู้เรื่องชั่วคราวมันเป็นอย่างนี้ทุกที แผนการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เขาตกลงกันก็คือจะเป็น SOP Standard Operating Procedure ซึ่งไทยและกัมพูชาจะประสานกัน แล้วก็เรื่องการถอนอาวุธหนักเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติตามข้อกำหนดเงื่อนไขของงานนะ Term of Reference TOR สำหรับคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ ASEAN Observer Team หรือ AOT มีการลงนามของผู้แทนทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว โดยคณะ AOT จะมีหน้าที่สังเกตความคืบหน้าในการถอนอาวุธหนักของแต่ละฝ่าย แล้วก็จะกำหนดกรอบเวลาเป้าหมายในการถอนอาวุธ โดยที่ทั้งสองฝ่ายจะมีการปฏิบัติการแผน Action Plan นี้มอบหมายให้แม่ทัพภาคที่ 2 ของไทย และผู้บัญชาการภูมิภาคที่ 4 จากกัมพูชา ขับเคลื่อนแผนไปสู่การปฏิบัติโดยจะหารือขั้นต้นอีกรอบหนึ่ง 25 ตุลาคมนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดน คนไทยจดจำแน่นอน BM 21 นะฮะ แล้วก็จรวดหลายลำกล้อง เพราะฉะนั้น D-Day คือ 24 ตุลาคมนี้ ตามกำหนดการถ้าผมจำไม่ผิดคือทรัมป์จะมา 24 ผมไม่แน่ใจว่าทำไมทั้งหมดนี้มันเร็วเหลือเกินแต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจริงจังกับเรื่องนี้แหละแล้วจีนก็ถูกสกัดออกไปนะฮะมันเป็นวาระของทรัมป์จริงๆที่กดดันแต่ว่าถ้ามองในแง่บวกคือว่าไทยก็ยืมมือสหรัฐมากดดันกัมพูชาให้กัมพูชาทำใน 2-3 อย่างซึ่งกัมพูชาก็ต้องกลืนเลือดแล้วก็ยอมทำการตัดท่อน้ำเลี้ยงตนเองไม่งั้นอเมริกาเขาจัดหนักเขา freeze asset ได้มากกว่าที่เขาลงมือไปในรอบนี้ในกรณีของคริปโตด้วยซ้ำสหรัฐอเมริกาสามารถมีมาตรการคว่ำบาตรกัมพูชาได้หนักกว่าที่ทำอยู่เพราะฉะนั้นฮุนเซนไม่ต้องการสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าแค่นี้ก็ขัดสนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าสำหรับฝ่ายซึ่งเสนอให้ฉีกในมุมหนึ่งเนี่ยคุณกำลังเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการไทยที่ขยันในการพูดคุยเจรจาโดยที่เชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยเล็งเห็นถึงประโยชน์ในการพูดคุยคุณกำลังเห็นว่าเวลามีข้อตกลงระหว่างสองประเทศซึ่งเป็น MOU เนี่ยมันมีประสิทธิผลได้หากมีการนั่งโต๊ะพูดคุยกันแล้วก็วางแผนการที่จะมีการบรรจุเข้ามาซึ่งเทคโนโลยีแห่ง LiDAR ทำให้มีการปักปันเขตแดนได้สะดวกขึ้นและเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายการสร้างความแม่นยำในการปฏิบัติหน้าที่เช่นนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ได้และเป็นอานิสงส์ของการที่มี MOU 43 แล้วนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาฉีกอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาซึ่งจะสู้รบมันเป็นเวลาที่ทั้งระดับนายกรัฐมนตรีและระดับของหน่วยงานของเหล่าทัพต่างๆเนี่ยมันเป็นห้วงเวลาซึ่งเราเนี่ยต้องการคุยกับกัมพูชาเราต้องการลากเขากลับมาที่โต๊ะพูดคุยถ้าคุณมองง่ายๆคือว่าถ้าปะทะกันมันก็จะเหมือนแบบรอบที่แล้ว5วันแต่มันไม่ใช่5วันมันอาจจะ3เดือนและเมื่อเป็นเช่นนั้นความสูญเสียมันมากเกินก็เลยต้องคุยกันแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะนำไปสู่การสูญเสียอะไรนะฮะการคุยกันแล้วก็สร้างความได้เปรียบในขั้นตอนในการใช้ LiDAR เทคโนโลยีในการปักปันเขตแดนมันสามารถทำได้หลังจากนี้และคุณจะเห็นสิ่งนั้นนะครับคนไหนซึ่งชอบบอกว่าเวลามีการปักปันเขตแดนปักหมุดจะใช้1 ต่อ 2 แสนคนนั้นไม่เข้าใจละว่าจริงๆแล้วเวลาเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ปฏิบัติเขาไม่ได้แบกแผนที่1 ต่อ 2 แสนไปเอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่ฮุนมาเน็ตไปย้ำเรื่อง1 ต่อ 2 แสนเนี่ยมันเป็นเพราะฮุนมาเน็ตต้องการให้คนกัมพูชาเข้าใจว่าสิ่งที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตทำเนี่ยเป็นการสร้างความได้เปรียบให้กับกัมพูชาแต่นั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงไงคือไม่ว่าคุณจะได้ยินจากฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาเนี่ยการที่บอกว่าใช้1 ต่อ 2 แสนในแผนที่ในการปักปันเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงไงเพราะข้อเท็จจริงมันไม่ได้ใช้ไงคราวนี้คือปัญหาไงมันมีความให้ข้อมูลที่ผิดพลาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งในไทยแล้วก็จากทั้งในกัมพูชาเพราะฉะนั้นโฆษกรัฐบาลไทยเนี่ยก็เลยชี้แจงเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนกัมพูชาข้อเท็จจริงก็คือว่าที่คุยกันในรอบนี้ใน JBC เนี่ยนะฮะไม่ได้มีเรื่องมาตราส่วนแผนที่ปักหมุดเขตแดนเลยนะส่วนบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วเนี่ยเห็นชอบกระบวนการสำรวจและจัดทำหมุดชั่วคราวไว้ในพื้นที่เร่งด่วนไทยไม่ได้ไปยอมอะไรนะฮะคือแน่นอนฮุนมาเน็ตเขาต้องการไปบอกว่าเรายอมนู่นยอมนี่ไงเพราะเขาต้องการได้คะแนนแต่ว่าเราไม่ได้ไปยอมนู่นยอมนี่ไงนี่คือประเด็นนะฮะ issue ก็คือว่าคุณจะได้ยินวาทกรรมแบบนี้จากทั้ง right wing pressure group ในไทยแล้วก็ฮุนมาเน็ตเองด้วยแล้วมันเป็นวาทกรรมที่สอดคล้องกันก็คือวาทกรรมว่ากัมพูชาได้เปรียบทุกครั้งซึ่งนั่งโต๊ะคุยกัน ซึ่งมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้น1 ต่อ 200,000 ก็ไม่ได้เอามาใช้ แต่เขาไปพูดสิ่งนี้ให้คนกัมพูชาเชียร์รัฐบาลเขาว่าสร้างความได้เปรียบ ซึ่งมันไม่ได้ตรงตามข้อเท็จจริงคราวนี้ตามที่คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเขาได้ชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าผลประชุม JBC เนี่ย Joint Border Committee รอบที่ผ่านมาเนี่ย21-22 ตุลาคมเนี่ยคือไม่ได้มีการตกลงเรื่องมาตราส่วนแผนที่เลย ไม่ได้มีการยินยอมปักหมุดเขตแดนตามข้อความที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีไปโพสต์ระบุว่าฝ่ายไทยและกัมพูชาตกลงที่จะดำเนินการตามหลักการทางเทคนิคเพื่อจัดรังวัดและปักเขตชั่วคราวโดยใช้แผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม 1907 ข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริง และสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสาธารณชนทั้งในประเทศไทยและในประเทศกัมพูชาไม่มีการหารือเรื่องนี้ไม่ได้มีการสรุปเช่นนี้ สังเกตดูด้วยนะครับว่านี่คือวาทกรรมของฝ่ายขวาสุดในไทยที่ไม่ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายคุยกัน คราวนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อนี้ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเนี่ยรัฐบาลนี้ก็ต้องมานั่งคอยแก้ข่าวแก้ข่าว แล้วมันก็มีคนไทยที่ไปฟังวาทกรรมของฮุนมาเน็ตด้วยนะฮะแล้วก็หยิบมาบริโภคนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆคราวนี้สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันในที่ประชุม JBC ที่ผ่านมาที่ประชุมกันดึกๆเมื่อวันซืนเนี่ยก็คือว่ามอบหมายคณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วมหรือ JTSC ดำเนินการสร้างหลักเขตแดนใหม่ ทดแทนหลักเดิมซึ่งชำรุดหรือสูญหาย 15 หลักด้วยกัน โดยยึดตำแหน่งเดิมที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกัน ตกลงจัดทำหลักเขตแดนใหม่แทนหลักที่จมน้ำ3หลัก โดยที่จะกำหนดตำแหน่งร่วมกันในภายหลัง นอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบให้เร่งรัดการจัดการแก้ไขปัญหา TOR เพื่อจัดทำแผนที่ภาพถ่ายหรือ Ortho Photo Map โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ก็คือเทคโนโลยี LiDAR เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการสำรวจ นี่คือสิ่งที่ตกลงกัน คุณมาเน็ตเขาเอาวาทกรรมไปพูดเพื่อให้หาเสียงภายในประเทศเขา ส่วนขวาสุดในไทยก็เอาวาทกรรมเดียวกัน มาพูดเพื่อต้องการให้ล้มโต๊ะเจรจา ท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะผมอธิบายภาพรวมจะได้เก็ตสำหรับพื้นที่หลักเขตแดน 42-47 ในคุณสิริพงศ์เขาบอกว่าบริเวณบ้านหนองจาและบ้านหนองยาแก้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายเห็นชอบกระบวนการสำรวจและการจัดทำหมุดชั่วคราวในพื้นที่เร่งด่วน บนพื้นฐานของการสำรวจหาหลักเขตแดนเดินร่วมกันอยู่แล้ว เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานสำหรับการหารือกันต่อไปเท่านั้นไทยไม่ได้ไปยอม แล้วก็ให้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริง นายกได้ย้ำชัดแล้วว่าหลักการ 4 ข้อ ซึ่งให้ความสำคัญกับการปกป้องอธิปไตยแห่งรัฐ การสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดน และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ด้วย ไทยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และจะไม่ยอมหวังว่าจะไม่มีการสร้างข้อมูลบิดเบือน ที่จะมีผลกระทบต่อบรรยากาศแห่งความร่วมมือ ดีมากที่คุณสิริพงษ์ชี้แจงผมเสริมนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งในกัมพูชาและในไทยตอนนี้มีฝ่ายซึ่งไม่ต้องการให้คุยกัน เพราะว่าถ้าคุยกันแบบนี้สงครามยุติ คือในทุกประเทศเนี่ยจะมีปัญหานี้นะครับฝ่ายซึ่งได้ประโยชน์จากการใช้กำลังต่อเนื่อง แต่ว่าบังเอิญในไทยรอบนี้ฝ่ายซึ่งได้ประโยชน์จากการใช้กำลังเนี่ยไม่ใช่กองทัพ คือกองทัพไม่ได้อยากรบ กองทัพเนี่ยปฏิบัติตามหน้าที่และหน้าที่ที่รับมอบหมายมาในวันนี้ก็คุย GBC ให้รู้เรื่อง และกองทัพก็คุย GBC รู้เรื่อง เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการที่จะมีส่วนร่วมให้กับลูกชายเขา ในการได้ใกล้ชิดสนมกับโดนัลด์ทรัมป์เขาต้องการสิ่งนั้น เมื่อต้องการให้ฮุนมาเน็ตได้แสงจากสหรัฐเนี่ยเขาก็เลยยอมเอาใจสหรัฐ ด้วยการทำ action plan ร่วมกับไทยในการกอบกู้ทุ่นระเบิด คือคุณอย่าถามผมว่าทำไมฮุนเซนต้องมานั่งเอาใจทรัมป์มันคงมีเรื่องผลประโยชน์แหละแต่ว่าในเมื่อเขาต้องการเอาใจทรัมป์ก็ให้เขาเอาใจไปตราบใดที่เขากอบกู้ทุ่นระเบิดจริง แล้วก็ถอนอาวุธหนักจริง แล้วการเดินร่วมในพื้นที่ 2-3 หมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชารุกล้ำเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องเดินเพื่อนั่งตรวจดูว่าตกลงแล้วจะเอาอยัางไง การสร้างรั้วเนี่ยมันทำได้จริงไหมตรงไหนอย่างไร มันไม่มีโอกาสที่ดีกว่านี้ละในการคุยกันให้รู้เรื่องและทำข้อตกลงบางประการ แต่เชื่อได้เลยว่าเหมือนกันว่าอีกสัก 6 เดือนหรือปี 2 ปีเนี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาอาจจะปะทุขึ้นอีกได้ แต่ต่อให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้แปลว่าการพูดคุยในเวลานี้ไม่ควรจะทำ